ครับผม
ยืนแล้วขาสั่นเลยทีเนี้ย
ฮะ กินข้าวหรือยัง
ขาสั่น คนเยอะมากวันนี้พี่โอ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
โอมไกด์ทักทายแฟนๆสักนิดนึงละกัน
ครับผมสวัสดีครับผมโอห์ม ธิติวัฒน์ครับ
เนี่ยกรี๊ดแล้วกรี๊ดกรี๊ดแล้ว โอ้หล่อมากหล่อไหมหล่อไหมหล่อมาก
สวัสดีครับผมไกด์กันตพลนะครับ
เลิศมาก ฝั่งนี้กินนกหวีดเลยค่ะเลิศมากเธอ โอมไกด์นะคะเดี๋ยววันนี้มาคุยสักนิดนึงนะคะให้หายคิดถึงแฟนๆหลายๆคนก็คิดถึงมากๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะถามอาเถิบมาข้างหน้านิดนึงนะโอเคก่อนที่จะมานั่งพูดคุยกันในเรื่องของแบบว่ากิจกรรมยามว่างอะไรต่างๆนะคะอุ้ยตายแล้วเขามีการแบบว่าแบบเห็นไหมใครนั่งก่อนด้วยอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
อ่ะงั้นถามทั้งคู่ทั้งโอมแล้วก็ไกด์เลยละกันนะปกติแล้วเนี่ยอย่างวันทำงานอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเจอกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ครับ
แต่อยากรู้ว่าหลังจากเสร็จงานแล้วกิจกรรมยามว่างของทั้งโอมและก็ไกด์ส่วนใหญ่ชอบทำอะไรกัน
ครับ
ถ้านอนนี่นะเป็นกิจกรรมไหม
นับ
<laughs> นับถือว่าเป็นงานอดิเรก
น้องนับ จริงๆเราชอบแบบอะไรที่อย่างส่วนมากเราไปทำงานด้วยกันเราจะได้เที่ยวหลังแบบ after work ด้วยแบบทำงานต่อแล้วก็เที่ยวกันต่ออะไรเงี้ยผมก็เหมือนแบบเป็นการ
อ๋อ ค่ะ
relax ไปในตัวอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
ก็ถือว่าสมมติเสร็จงานไปกินข้าวด้วยกันไหมแบบเฮ้ยร้านไหน
ใช่ครับ
มี
อร่อยอะไรเงี้ยมีไหม
มีครับมี
อ๋อ
พูดได้เหรอครับแนะนำได้เหรอ
ได้ได้ได้หรือจะแนะนำ
อ๋อ
Cetaphil ก็ได้
ไม่ต้องหรอกวันนี้ได้แนะนำอยู่แล้ว <laughs> และอย่างเวลาอยู่บ้าน
เหรอครับ
ครับ
ไกด์อยากทำอะไรมากที่สุดยกเว้นนอนยกเว้นนอนสมมติถ้าว่างจากการนอนใช้คำว่าถ้าว่างจากการนอนทำอะไร
ปกติผมจะเป็นคนชอบดูหนังครับแล้วก็ที่บ้านผมเลี้ยงแมว
อ๋อ
ก็เลยแบบทาสแมวครับ
ทาสแมว ค่ะ
ทุกวันนี้ก็จะคลุกคลีอยู่กับลูก
แล้วเวลาแบบคุยกับแมวทำเสียงยังไง
ๆลูก
อ๋อ <laughs> มองหน้าเหรอมองหน้าแมวแล้วก็เรียกว่า
มาหาพ่อหน่อย
ลูก อ๋อ อย่างนี้ค่ะอ่ะแล้วโอมล่ะทำอะไรบ้างเวลาใช่อยู่บ้าน
ผมอะครับ จริงๆก็หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะ
นอนไหมนอน
ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่ครับ
<laughs>
นอนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าก็จริงๆไม่ค่อยชอบอยู่บ้านชอบออกไปข้างนอกมากกว่าครับผมชอบแบบบางทีเราไปปั่นจักรยานไปแบบทำกิจกรรมอะไรแบบของเรา
อ๋อ กิจกรรมกลางแจ้ง
ใช่ครับผมไปชอบเป็นคนชอบปั่นจักรยานใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เขาจะเป็นสาย
ค่ะ
activity สุดๆ
แล้วเป็นการชวนไหมชวนแบบว่าโอมชวนไกด์ไปไหม
จริงๆยังไม่เคยชวนไปปั่นจักรยานเลยนะฮะผมก็แบบเดี๋ยวชวนน้องมาด้วยกัน
ได้
ต้องไปซื้อก่อนเลย
ต้องซื้อจักรยานไป
ซื้อ
ใช่ใช่ใช่
ก่อน เน้นอุปกรณ์
ขอยืมได้ปะ
ได้เลยได้เลย
ซ้อนได้ไหมซ้อน
สอนไม่ได้ครับขับได้คนเดียว
ซ้อนไม่ได้เหรอ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คืออย่างโอมเองจะเน้นแบบกิจกรรมกลางแจ้งค่ะเราว่าไกด์อาจจะแบบว่าชอบแบบอยู่บ้านชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
คือจริงๆผมค่อนข้างที่เป็นสายธรรมชาติครับชอบ
ไหม
เนาะ
ผมอะเป็นคนที่ชอบลุยป่าลุยทะเลอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่
เอาท่องเที่ยว
ชอบท่องเที่ยวสายธรรมชาติครับ
อย่างที่บอกว่าทั้งคู่เวลาว่างจากการทำงานอะไรเงี้ยชอบไปเที่ยวด้วยกัน อย่างการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยอ่ะชอบไปที่ไหนมากกันถ้าโอมหรือว่าโอเคจะไปตรงเนี้ยชวนไกด์แน่นอน
โอ้ไปสมุยไหมฮะ
นี่
อ่า
ไปสมุย
สมุยที่เกาะสมุย
ทำไมถึงเลือกว่าสมุยทำไมถึงเลือกสมุย
จริงๆก็เป็นเกาะเกาะหนึ่งที่แบบว่าเหมือนแบบเป็นจุดแลนด์มาร์คที่คนที่มาเที่ยวเนี่ยต้องไปอะไรครับผมแล้วก็เหมือนแบบเอามีชาวต่างชาติด้วยมีอะไรด้วยช่วงนี้เป็นแบบงานของไลน์ด้วยแบบว่าโอ้โหเรียกได้ว่าแบบหลากหลาย
จริงเนาะ สนุกแน่นอน
ใช่ครับ
ค่ะอยากไปไหมเขาชวนไปสมุยแล้วค่ะ
ไปแน่นอนครับ
นี่
ไปหมด
ไปหมดชวนไปไหนไปหมดไปด้วยกันแต่สิ่งหนึ่งอย่างเช่นแต่คู่ชอบแบบว่าอย่างโอมเองชอบกิจกรรมแบบว่าเป็น
ไปหมด ใช่ครับ
adventure กลางแจ้งไปขี่จักรยานเจอแสงแดด
ครับผม ครับผม
นะคะอย่างไกด์เองเนี่ยก็คือชอบไปเที่ยวเดินทางเนี่ยบ้านเราอยากไปทะเลอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีผลต่อสภาพผิวของเราไหมคะ
โห
มีนะครับรู้สึกว่าเหมือนแบบแต่ละวันออกไปเราก็ค่อนข้างที่จะเจอมลพิษนะครับแบบอย่างสมมุติเวลากลับไปเนี่ยเรามาคีนหน้าเราก็จะเห็นเลยว่าอ่ะมันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่อย่างเงี้ยครับ
เต็มเต็มนะ นะ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยเรามีวิธีการในการดูแลผิวตัวเองยังไงเพราะว่าวันนี้ทั้งคู่หล่อไหมหล่อ หล่อมากมากไหม
อืม
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ หล่อมากนี่หล่อหล่อไง หล่อมากสุดด้วย
แต่ก่อนอื่นเลยผมชอบพี่เขาแต่งหน้ามากเลย
ใช่ชอบมากเลยอ่ะวันนี้ก็คือกะว่า อยู่ตรงไหนก็สามารถที่จะทำเป็นแบบว่าเป็นอะไรก็ได้เพราะอะไรเป็นเหมือนกันอะไรเป็น green screen อ่ะ เวลาแบบว่าถ่ายรูปปุ๊บเราสามารถเป็นอะไรก็ได้
โอ้โห
เลิศมาก
อยู่ตรงอารีก็เห็นนะครับผมใช่ครับ
อยู่ตรงอารีก็เห็น และเวลาตัดต่อปุ๊บเป็นอะไรก็ได้เลยใส่ลงไปได้เลยเลิศมาก
ใช่ครับ น่ารักมากครับ
ชนะเลิศ อะไรนะ อยู่ในใจเห็นไหมคะ
ต่อให้อยู่ข้างนอกใจก็มองเห็นครับ
เฮ้ย
โอ้ไม่ธรรมดา
ไม่
โอ้โห
นี
ไม่
่
แต่งเด่นขนาดนี้ผมว่าใครก็เห็นนะครับ
วันนี้ แต่งตัวมาในคอนเซ็ปต์อะไร อ๋อเป็นกบอ๋อวันนี้เขาเป็นกบ
เป็นโกเป็นโก
เป็นกบอะไรอย่างนี้น่ารักมากทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกกลับมาที่คำถามต่อ
ครับผมถึงไหนแล้วนะฮะ
ดูแลผิวยังไงเพราะว่าหน้าตาดีขนาดนี้สภาพผิวว่าเคยมีความรู้สึกไหมว่าแบบเอ๊ะช่วงนี้ผิวเราแย่จังเลยมีแบบวิธีการในการดูแลผิวตัวเองยังไงบ้างอ่ะโอมก่อนก็ได้
อ๋อ ครับ อย่างที่บอกว่าเราเจอพวกมลภาวะอะไรอย่างเยอะใช่ไหมครับยิ่งกลับมาบ้านน้องบอกว่ายิ่งผมกรีดมานี่คือเป็นดำๆคือฝุ่นละอองแบบว่า PM 2.5 หรืออะไรมันเยอะมากๆซึ่งการ cleansing เนี่ยมันคือสิ่งสำคัญสำหรับแบบอย่างเราผู้ชายเนี่ยมันก็สำคัญไม่แพ้ผู้หญิงเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
ผมคิดว่ามันคือการทำความสะอาดให้ดีก่อนเตรียมผิวอะไรเงี้ยผมเพื่อก่อนจะลงครีมลงอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ก็คือเน้นในการทำความสะอาดผิว
ใช่ครับ
ค่ะไกด์ล่ะคะ
คือเหมือนกันเลยครับก็ไม่ว่าเราจะทั้งทำงานหรือออกไปข้างนอกทุกวันเราก็ต้องมีการคลีนหน้าเพื่อความสะอาดของใบหน้าใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ นี่คือสิ่งสำคัญที่ไกด์ให้มาเป็นอันดับแรกเลยคือการ clean หน้าครับ
ค่ะแล้วมีความกังวลไหมสภาพผิวหน้าเราบางทีแบบแน่นอนแหละบางคนก็จะมีความกังวลแบบปัญหาอย่างเช่นเป็นคนแบบผิวแพ้ง่ายบางครั้งสิวขึ้นง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยไกด์เองมีความกังวลไหมสภาพผิวของตัวเอง
ค่อนข้างที่จะกังวลเลยครับคือไกด์เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายพอแบบถ้าสมมุติเราจะลองใช้อะไรใหม่ๆหรือแบบ
ค่ะ
อืม
เวลาเราออกไปข้างนอกอะบางวันกลับมาสิวเราขึ้นแล้วบางวันก็อาจจะเกิดเป็นสิวอุดตัน
อืม อืม
ซึ่งแต่ละครั้งที่เราจะเลือกใช้อะไรเราต้องพิจารณาให้ดีที่สุดเลย
อืมค่ะมันก็ย้อนกลับมาที่การทำความสะอาดผิวอยู่ดีเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นในการดูแลผิวจริงๆเนี่ยมันมาจากการทำความสะอาดผิวอย่างล่าสุดวันนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเราได้มา อยู่ในงานในวันนี้เนี่ยของทาง Cetaphil เองนะคะอย่างล่าสุด Cetaphil เนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์นะเป็นตัวทำความสะอาดผิวนะคะกับตัว Cetaphil Hydrating Foaming Cream Cleanser นั่นเองนะคะซึ่งสามารถที่จะ ทำความสะอาดแม้กระทั่งฝุ่น PM 1.0 ได้ยินแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ มากกว่า 2.5 อีกนะครับผม
ใช่ เล็กแบบว่าฝุ่นเล็กๆก็สามารถที่จะล้างออกจากแบบรูขุมขนได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ เอาจริงๆรู้สึกว่าดีเนาะเพราะแบบแต่ละวันออกไปเราไม่รู้เลยครับว่าเราจะออกไปเจออะไรบ้าง
ครับ
อืม
พอแบบเราได้ยินอย่างเงี้ยคือ ปลอดภัยอ่ะแบบสะอาดหมดจด
เรารู้แล้วว่ายิ่ง บอบบางผิวบอบบางอย่างนี้ยิ่ง
ใช่
อืม
ดีครับผม
ค่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะใครที่แบบว่าสนใจลองได้นะคะลองไปดูผลิตภัณฑ์ตัวล่าสุดของทาง Cetaphil ได้เลยนะคะแล้วก็บอกเลยนะคะว่ามีผลวิจัยรองรับด้วยก็ทำให้เราสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะถามทั้งคู่เลยดีกว่าทั้งโอมและก็ไกด์เคยได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Cetaphil บ้างไหม
เคยครับผม
ค่ะ
นะฮะ
จริงๆเราก็เคยใช้ตัวของ อะไรนะ Gentle Skin มา
อ่า
อ๋อ
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวดังอยู่แล้วที่แบบว่าหลายๆคนน่ะชอบใช้กันอะไรแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Cetaphil
คืออย่างที่บอกไปครับว่าไกอะมีความรู้สึกว่าผิวตัวเองค่อนข้างที่จะแพ้ง่ายใช่ไหมแต่พอใช้ตัวนี้รู้สึกว่าไม่แพ้เลยแล้วก็ทุกวันนี้คือยังมีติดบ้านอยู่
อืม นี
ใช่
่
ใช้ตลอดอันนี้ใช้จริงๆนะครับใช้จริงๆใช้จริงๆ
ค่ะนี่ นี่ปรบมือค่ะปรบมือค่ะนี่ใช้ตลอดค่ะโอมอย่าน้อยหน้าไกด์เขาบอกว่าเขามีติดบ้านแล้วโอม
ครับผม ผมมีขวดแล้วผมก็ทิ้งไปแล้วแล้วผมก็ซื้อใหม่ไปอีก
นี่
อันนี้พูดจริงๆเหมือนกันพูดจริงๆเหมือนกันเพราะว่าคืออย่างที่บอกผมผิวของผมเนี่ยเป็นผิวที่คือแห้งคือใช้แล้วอะคือใช้แบบใช้แล้วแห้งแต่ว่าพอใช้ตัวเนี้ยแล้วไม่รู้สึกไม่แห้งครับผมใช้รู้สึกว่ามันแบบมีความชุ่มชื้นภายในตัวอะไรเงี้ยครับผมใช้แล้วก็สะอาดใช่ครับไม่กระด้างอะไรเงี้ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าผลิตภัณฑ์ของ Cetaphil เองเนี่ยนะคะ beauty blogger เองนะคะแล้วก็รวมถึงผู้ใช้จริงเองรีวิวก็ดีมาก
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะชอบเพราะว่าใช้แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงด้วยแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้
อืม ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นทั้งสองคนก็มีความประทับใจกับผลิตภัณฑ์ของ Cetaphil นั่นเองนะคะมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆในวันนี้ว่าวันนี้ฝากถึงวิธีการแบบดูแล ผิวง่ายๆหล่อสไตล์โอมไกด์เนี่ยต้องดูแลผิวยังไงบ้าง
เอาจริงๆนะครับผมรู้สึกว่าต่อให้วันนั้นเราจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการคลีนหน้าอยู่ดีครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าเหมือนแบบแค่เราเดินอย่างเงี้ยครับมันจะมีอะไรมาติดหน้าเราบ้างหรือแบบสิ่งแปลกปลอมหรือแบบมลพิษมลภาวะอะไรต่างๆจะมาติดหน้าเราบ้างดังนั้นผมก็แนะนำเลยครับว่าทุกคนต้องคลีนหน้าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมเช่นเดียวน้องไกด์ผมแล้วก็แนะนำเลยครับ Cetaphil ของเรานี
นี่เลย น่ี่ใช้ได้เลยนะคะ
ครับผมเพราะว่าโอ้โหรับรองผิวหน้าของเรานี่แข็งแรงแน่นอนครับผม
นี่ไง
ผิวบางก็ใช้ได้
จะได้แบบ จะได้ go strong ชีวิต go on เหมือนทั้งคู่เลยอะไรแบบนี้นะคะวันนี้ได้มาพูดคุยกันนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับโอมและก็ไกด์นะคะขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากช่องทางติดต่อสักนิดนึงวันช่วงนี้ติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆเชิญเลยค่ะ
ก็กำลังจะมีละครเร็วๆนี้นะครับผีตาโขนทางช่อง 8 ครับแล้วก็ฝากติดตาม
นี่
IG แล้วก็ช่องทางส่วนตัวทุกช่องทางนะครับชื่อ guide.kc ครับ guide.kc ครับผม
ค่ะ
ครับผมส่วนผม OhmThitiwat ครับตอนนี้ก็จะมีศึกเสน่หาไก่ทองชาละวันครับผมทางช่อง8ครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับผม OhmThitiwat ทั้งช่องทางเลยครับผมขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆกรี๊ดดังๆได้เลยให้กับโอมนะคะแล้วก็ไกด์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ดาด้า
ค่ะเราได้